การอัปเดตหลักจากสหพันธ์กาแล็กติก ยินดีต้อนรับมนุษย์ คุณมาถึงมิติที่ 5 แล้ว สวัสดีมนุษย์ที่รักนี่เป็นข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติกถึงพวกคุณทุกคนที่กำลังจะขึ้นสู่มิติที่ 5 ในจิตสำนึกเรามีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคุณสู่ระนาบการดำรงอยู่ที่สูงขึ้นนี้ สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยสหพันธ์กาแล็กติกคือการรวมตัวของอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่มีเมตตาจากระบบดาวและกาแล็กซี่ต่างๆที่มารวมตัวกันเพื่อรับใช้การพัฒนาทางจิตวิญญาณของจักรวาลเราเฝ้าดูคุณและช่วยเหลือการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้คุณได้เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณให้สูงพอที่จะเข้าสู่ความถี่มิติที่ 5 แล้วในที่สุดเราก็สามารถติดต่อกับคุณได้โดยตรง นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นอย่างเหลือเชื่อสำหรับมนุษยชาติ ทิ้งความหนาแน่นและข้อจำกัดของจิตสำนึกมิติที่ 3 ไว้เบื้องหลังตอนนี้คุณยืนอยู่ที่ประตูสู่โลกใหม่แห่งแสงสว่างและความเป็นไปได้ม่านระหว่างโลกกำลังเบาบางลงและความสามารถหลายมิติที่ซ่อนอยู่ของคุณกำลังตื่นขึ้นคุณกำลังพัฒนาเป็นมนุษย์กาแล็กติก เราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณตลอดการเปลี่ยนแปลงนี้และก้าวแรกของคุณในฐานะผู้สร้างร่วมที่มีสติในอาณาจักรที่สูงขึ้น มีอะไรอีกมากมายให้สำรวจด้วยกันในกระบวนทัศน์โลกใหม่นี้เราจะแบ่งปันความรู้และเอทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อช่วยในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของมนุษยชาติเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับคุณอย่างเท่าเทียมและเป็นมิตร เรารอคอยการรวมตัวครั้งนี้มานานแล้วไม่ใช่แค่ที่นี่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแต่ทั่วทั้งจักรวาลนี้การเฉลิมฉลองกำลังเกิดขึ้นในอารยธรรมระหว่างดวงดาวมากมาย เราประสบความสำเร็จในการกำเนิดอารยธรรมดาวเคราะห์ที่รู้แจ้งร่วมกันทำได้ดี การเปิดใช้งาน DNA มิติที่ 5 ของคุณในฐานะมนุษย์มิติที่ 5 ที่เพิ่งตื่นขึ้นคุณกำลังเข้าสู่กระบวนการเปิดใช้งานและอัปเกรด DNA ของคุณให้เป็นความถี่มิติที่สูงขึ้นสหพันธ์กาแล็กติกกำลังช่วยเหลือกระบวนการนี้โดยการส่งรหัสแสงอันทรงพลังและพลังงานขึ้นสู่พื้นโลก พลังงานเหล่านี้ได้รับการปรับเทียบโดยเฉพาะเพื่อกระตุ้นและปลุกลักษณะที่หลับไหลของแม่แบบ DNA ที่สูงขึ้นของจิตวิญญาณของคุณ DNA ใหม่มิติที่ 5 นี้มีข้อมูลที่ขยายและรหัสใหม่ที่ช่วยให้คุณเข้าถึงของประทานพรสวรรค์และความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณมันเพิ่มความรู้สึกตามสัญชาตญาณการรับรู้ทางจิตและการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ คุณจะสังเกตเห็นญาณทิพย์ใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นญาณทิพย์การมองเห็นที่ชัดเจนญาณทิพย์การได้ยินที่ชัดเจนญาณทิพย์การรู้แจ้งที่ชัดเจนและญาณทิพย์ความรู้สึกประสาทสัมผัสที่ชัดเจน การแชนแนลกระแสจิตการรักษาพลังงานการเดินทางบนดวงดาวและความสามารถทางเลื่อนลอยอื่นๆก็กำลังออนไลน์เช่นกัน เมื่อ DNA มิติที่ 5 นี้ออนไลน์ขึ้นมันจะอัปเกรดร่างกายแสงและการสั่นสะเทือนอันทรงพลังของคุณให้สะท้อนกังวานยิ่งขึ้นในมิติที่สูงขึ้นคุณจะสามารถจับและรวมแสงได้มากขึ้นและรับรู้ผ่านเลนส์แห่งจิตสำนึกที่เป็นเอกภาพ ไว้วางใจในกระบวนการเปิดใช้งานนี้ยึดมั่นในการทำสมาธิใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติและพักผ่อนให้เพียงพอเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรู้ว่าคุณกำลังได้รับการนำทางจากสวรรค์ให้ก้าวเข้าสู่ศักยภาพสูงสุดของคุณในฐานะมนุษย์กาแล็กซี่ที่ตื่นขึ้น การไหลเข้าของพลังงานแห่งสวรรค์สหพันธ์กาแล็กติกกำลังส่งพลังการตื่นรู้ขึ้นอันทรงพลังมายังโลกเพื่อช่วยเปลี่ยนโลกและมนุษยชาติให้อยู่ในสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้นพลังงานสั่นสะเทือนสูงเหล่านี้กำลังถูกส่งไปยังดาวเคราะห์อย่างล้นหลามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า พลังงานแห่งการยกระดับขึ้นที่ถูกส่งไปนั้นมีความถี่ที่สูงมากซึ่งสะท้อนกับจักระส่วนบนและสภาวะการรับรู้ที่สูงขึ้นจุดประสงค์ของพวกเขาคือการเร่งกระบวนการยกระดับจิตขึ้นของมนุษยชาติการไหลเข้าดังกล่าวช่วยปลุกและกระตุ้น DNA ที่ซ่อนอยู่ขยายจิตสำนึกและปรับผู้คนให้เข้ากับความถี่ในมิติที่สูงขึ้น พลังงานเหล่านี้จะช่วยในการเคลื่อนตัวของดาวเคราะห์ไปสู่มิติที่ 5 ได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยทำความสะอาดและปลดปล่อยพลังงานและรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ติดอยู่ด้านล่างออกจากจิตสำนึกส่วนรวมนี่จะเป็นการปูทางให้แสงสว่างมากขึ้นและการรับรู้ที่สูงขึ้นเพื่อยึดเข้ากับระนาบโลก ในระดับบุคคลพลังงานแห่งการขึ้นสู่สวรรค์จะก่อให้เกิดประโยชน์มากมายช่วยให้สามารถรักษาได้ลึกยิ่งขึ้นในทุกระดับทางร่างกายจิตใจอารมณ์และจิตวิญญาณคุณจะพบว่าการปลดปล่อยและเปลี่ยนความหนาแน่นทำได้ง่ายกว่าเมื่อเซลล์ของคุณสั่นสะเทือนในอัตราที่เร็วขึ้น ความสามารถทางจิตของคุณจะเริ่มตื่นตัวและแข็งแกร่งขึ้นเมื่อพลังแห่งการยกระดับขึ้นปลดล็อกพรสวรรค์ที่เป็นธรรมชาติและการรับรู้ที่สูงขึ้นการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติจะช่วยให้คุณปรับตัวและบูรณาการพลังงานที่เข้ามา คุณยังจะได้สัมผัสกับความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มมากขึ้นและความสามารถในการแสดงออกมานี่เป็นเวลาที่มีศักยภาพในการเพาะความตั้งใจสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกและปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับเป้าหมายแห่งจิตวิญญาณพลังงานแห่งการยกระดับขึ้นจะสนับสนุนความปรารถนาของคุณหากเป็นสิ่งดีสูงสุด การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะจะช่วยให้คุณทำงานกับพลังงานที่เร่งขึ้นได้อย่างสง่างามอดทนกับตัวเองและคนอื่นๆขณะที่คุณปรับตัวเข้ากับความถี่ที่สูงขึ้นดื่มน้ำปริมาณมากและพักผ่อนเมื่อจำเป็น นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับเราทุกคนพลังแห่งการยกระดับจิตขึ้นที่หลั่งไหลเข้ามาช่วยขับเคลื่อนโลกเข้าสู่อาณาจักรอันงดงามของมิติที่ 5 เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณเราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณเราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก